สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ของพี่คนไทยที่อยู่เมืองเดียวกับเรา รัฐเดียวกับเรา ตัวนี้ในเรื่องของภาษีย้อนคืนมันเป็นยังไง ไอ้พวกขายของออนไลน์นะอ่าหลายๆแหล่ทั้งออนไลน์แอปออนไลน์ไหนหลายๆแหล่ภาษีตรวจสอบย้อนหลังมีเจ็บนะ ที่เราบอกว่าฟาดเจ็บ โซเชียลเขาฟาดเจ็บจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเขาฟาดเจ็บยังไง คลิปวิดีโอนี้เราอยากแชร์ไว้ให้เป็นประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์สายฝอที่คิดในเรื่องขายของออนไลน์แบบนี้แล้วไม่รับผิดชอบ แล้วก็ คุยกับสายฝอใหม่ๆ ดูเขาให้ดีว่าเขามีนิสัยลักษณะยังไง ในคลิปวิดีโอนี้พี่คนไทยเขาฝากให้เรามาเล่า ให้สายฝอ มา มาดาม ทั้งหลายแหล่ฟังนะคะที่ขายของออนไลน์เนาะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ทุกคนฟังบางคนก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เนาะเพราะเขามีความรับผิดชอบของเขาอยู่แล้ว ตรงนี้ อ่ะ ของพี่เขาตรงนี้นะพี่เขาก็ได้แต่งงานมากับผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในรัฐแอลบูเคอร์กีนิวเม็กซิโกเนี่ยแหละ นะพอพี่เขาแต่งงานมาพี่เขาก็มีไอเดียว่าเขาอยากจะเปิดร้านขายของมือสองแล้วก็ นวดไปด้วยตรงนี้ หลังจากนั้น เขาก็เปิดร้านมาเรื่อยๆเขาก็เสียภาษีของเขามาเรื่อยๆอ่ะก็เสียภาษีคู่กับสามีเนี่ยแหละ พอมาช่วงโควิดหนักๆปีที่สอง ภาษีส่งจดหมายมาที่บ้าน ว่ายูเป็นเนี่ยหกหมื่นนะภาษีย้อนหลังที่ยูไม่ได้จ่ายก็มีชื่อแก ชื่อสามีแกแล้วก็ชื่อเมียเก่า ของสามีแก ตัวนี้แกก็ตกใจแกก็เลยเอามาให้เราดูว่าเฮ้ยพี่เป็นหนี้เป็นล้านเลยนะเออถ้าคิดเป็นเงินไทยดูดิเขาทำกับพี่ได้ยังไงแกก็น้อยใจเนาะเออเพราะแกก็เสียภาษีมาตลอดทำไมมันมีภาษีเวรย้อนหลังทำไมฟาดมาเยอะขนาดนี้เออฟาดมาแค่นั้นไม่พอ ฟาดอีกฉบับที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกจุกเลยแกก็เลยไปถาม สามีแกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันมีชื่อเมียแกทำไมมันมีชื่อเราสองคนในเมื่อเราจ่ายภาษีของเราทุกปีอ่ะเออทำไมมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเออภาษีย้อนหลังพวกเธอไปทำอะไรกันหลังจากนั้นสามีแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าพวกฉันขายของออนไลน์ทาง eBay อ่าที่แก อยู่กับเมียแกตอนนั้นอะยังไม่ได้เลิกกันอะพวกแกขายของออนไลน์ ต่างคนต่างขายของออนไลน์ของใครของมันแอปอ่าชื่อใครชื่อมัน account ใคร account มัน แล้วก็ไม่ได้แค่ใน eBay อย่างเดียวนะ มันหลายที่อะที่มีขายของออนไลน์ เออ แล้วไม่ได้จ่ายภาษี แล้วก็มีเครดิตในการขายของตรงนั้นเงินเข้ามาในแบงค์ใช่ไหม ได้เครดิตในการกู้ยืมเงิน ทั้งผัวทั้งเมียก็เลยกู้ยืมเงิน แล้วก็ไม่จ่ายต่างคนต่างหนีอะเออต่างคนต่างปิด account เงียบอะแล้วก็ไม่จ่ายภาษีในการขายของด้วย ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น พอมาแต่งงาน <coughs> ก็มาเสียภาษีกับคนไทยไง เพราะว่าคนไทยเปิดร้านเขามีความรับผิดชอบของเขาคือเขาจ่ายภาษีทุกปีนะจ่ายพ่วงกับคู่จอยกับสามีกับภรรยาด้วยกัน หลังจากนั้นอ่า thank you honey thank you แกก็เลยโทรไปหาเมียเก่าแก ก็ทะเลาะกับเมียเก่า เมียเก่าไม่ยอมรับโทรศัพท์นู่นนี่นั่น จนแบบเมียเก่าอ่าต้องรับโทรศัพท์คือให้ทนายเป็นคนคุยละ เออ ผัวให้ทนายเป็นคนคุย สามีภรรยาเก่าก็เลยต้องรับโทรศัพท์อ่ายอมรับหนี้สินไปคนละครึ่งนะอ่าคนละสามหมื่นนะ คนละครึ่ง หลังจากนั้นแกก็มาผ่อน ผ่อนก็เห็นแกบอกว่าผ่อนเดือนละร้อยร้อยกว่าเหรียญมั้ง เออ ผ่อน ผ่อนกับโซเชียลร้อยกว่าเหรียญ ไม่นานแกก็เลยบอกให้เมียแกน่ะ ไปทำงาน คือไม่มีเงินละ เออ ไปไปทำงานที่นิวยอร์ก ไปดูแลคนแก่ที่คนไทยทางเนี้ยเขาหา แกก็เลยไปทำ แกก็ได้เป็นเช็คมา ได้เงินเป็นเช็คมา ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะเขาเขียนเช็คให้แก หลังจากที่แกกลับมาแกก็รู้ว่าผัวแกน่ะไปขายบ้าน อ่า พ่อทางรัฐเท็กซัสนะ แล้วเงินที่ได้มาก็คือว่าเอาอ่าไปฝากหลานไว้ เออ ตรงนี้ไม่กล้าเอามาเข้าธนาคารที่ในรัฐตัวเอง กลัวโซเชียลเขาจะดึงเอาเงินไปตรงนี้เนาะ อ่ะ ก็เลยไม่เอามาเข้า ถ้าเกิดว่าเอามาเข้าเงินที่ได้แบ่งกันจากการขายบ้านอ่ะ เขาก็เอาอ่าดึงเงินแกออกอย่างเงี้ย yes honey โซเชียลเขาก็จะดึงเงินแกออกเนาะ แกกลัวอย่างนั้น เพราะว่ามันมีอยู่คนไทยคนหนึ่งโดนดึงเงินในธนาคารออกนะคะ เพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินภาษีย้อนหลังตัวนี้เนาะ อ่า แกก็เลยไม่เอาเข้า แกก็เลยเอาฝากหลานแกไว้ แล้วก็มีการทะเลาะกันนะเออด้วยด้วยเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละเพราะว่ารายได้ที่แกได้มานะ จากการเลี้ยงคนแก่อ่ะที่อยู่ในรัฐอ่า ที่ที่นิวยอร์กนะแล้วทีเนี้ยแกก็เลย มีการทะเลาะกันโยนข้าวของใส่กันจนแกได้รับบาดเจ็บที่ขานะคะเป็นแผลเวอะเลยนะ แกก็เสียใจแต่ไม่สามารถที่จะเลิกลากับเขาได้เพราะว่า ก่อนหน้านั้นอ่ะคือแบบ ขายของได้ช่วงที่แบบก่อนหน้าโควิดใช่ไหมมันขายของดีมันขายของได้ใช่ไหมเออก็นำเงินอะไปซื้อที่ทางประเทศไทยซื้อรถซื้อที่ไว้อย่างเงี้ยนะเอ่อที่ก็เป็นที่ของพี่น้องตัวเองที่ทำมาหากินอยู่ที่อาศัยอยู่ตรงนั้นนะเอ่อแกก็เลยแบบไม่สามารถเออ ที่จะเลิกกับ สามีแกได้เพราะแกรู้ว่าสามีแกเป็นคนยังไง ขอโทษนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนพูดไปด้วยแล้วก็ลูกก็ใช้งานไปด้วยเนาะ ลูกอยู่ข้างๆนะคะไม่เป็นอันจะทำ ตรงเนี้ย แกก็เลยบอกว่า เอ่อ จะเอายังไงหนี้ของเธอ นู่นนี่นั่นนะ แกก็
Thank mommy. Thank you, mommy.
You're welcome honey แกก็เลยให้ ใช้เงินของของเมียแกเออที่มีรายได้จากการเลี้ยงดูคนแก่ใช้จนหมดนะแม้กระทั่งซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทยอะ ใช้เงินเมียแกจนหมดอะ แล้วทีเนี้ยเมียแกบอกว่า เธอจะต้องไปเอาเงินของเธอออกมาใช้แล้วแหละเออฝากไว้กับหลานอะทำไมไม่เอาออกมาใช้ เออก็ทะเลาะกันก็ไปเอาเงินออกมาใช้ แล้วมันก็มีมีหลายๆอย่างเนาะเออที่ฝังลึกอยู่ข้างหลังที่ แกไม่อยากเล่าให้ฟังนะคะตรงนั้นเพราะว่าผู้ชายเนี่ย ถึงจะอยู่ด้วยกันจริงแต่ก็ไม่ได้นอนห้องเดียวกันนะคะนอนกันคนละห้อง บางคืนเนี่ยเห็นผู้ชายแบบ เอ่อ วิดีโอคอลหาผู้หญิงอื่นแล้วก็แบบว่า เอ่อ มีทำเรื่องอย่างว่านะคะเออกับผู้หญิงอะต่างคนต่างเออต่าง ไอเนี่ยต่างใคร่ใส่กันอะรักใคร่ใส่กันอะคือแกเห็นอะแกแอบดูที่หน้าต่างแกเห็นแกเห็นตลอดแล้วแกเข้าใจว่าทำไมสามีแกไม่มานอนห้องเดียวกับแก แกก็เลย คือแยกนะคะคือคือแยกห้องนอนกันแต่กินอยู่ด้วยกันแต่ผู้ชายน่ะ ค่อนข้างที่จะฉลาดก็คือแกได้เงินมาจากการนวดจากการขายของ จากการที่แกไปทำงานคือผู้ชายจะใช้เงินกับแกแม้กระทั่งซื้อกับข้าวเข้าบ้าน ไปนั่งกินร้านอาหาร คือผู้หญิงจ่ายให้หมดเลยนะเออแกก็พูดอะไรไม่ได้พูดไปก็ทะเลาะกันแกก็ทนทนแบบเนี้ย ทนจนกว่าว่าจะตายจากกันถ้าเกิดว่าเลิกกัน มัน อ่ามันยากไงทุกคนมันพูดยาก แล้วที่อ่ะมันไม่ใช่ที่น้อยๆที่ผู้ชายอ่ะ ส่งเงินอ่ะไปทางไทยแล้วไปซื้อไว้ไงเออมันไม่ได้ที่น้อยๆมันมันที่เยอะนะแล้วของพี่น้องแกด้วยของอ่า พี่น้องพี่น้องแกนั่นแหละส่วนมากจะเป็นของที่ของพี่น้องแกแล้วก็รถแล้วก็บ้านอย่างเงี้ย ผู้ชายมันสามารถที่จะขายไงเพราะว่า มันซื้อที่ไว้อะไรก็แล้วแต่ก็จะบอกทนายไว้หมดเลยทนายร่างเขียนไว้หมดเลยอย่างเงี้ยเออฝั่งเนี้ยทนายร่างเขียนไว้หมดเลยสามารถที่จะทวงเอาคืนได้ว่าเป็นเงินของมันในการซื้อที่ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยแต่เป็นชื่อของผู้หญิงจริง แต่ก็คือว่ามันเป็นเงินของเขาอะเนาะเออแล้ว พี่เขาก็ กินไม่เข้าคายไม่ออกเนาะเขาก็พยายามที่จะหวง ไว้ให้กับ พี่น้องเขาได้ทำมาหากินอะเนาะเพราะว่าที่ไม่ใช่แค่สิบไร่ไงเออมันมันมากกว่านั้นเนาะเออตรงเนี้ยแหละแกก็เลยพยายาม หวงไว้เพื่อที่ว่าให้พี่น้องได้ทำมาหากิน อ่ะแล้วแกก็ ส่งเงินกลับทางไทยด้วยอย่างเงี้ยนะ แกก็เลยคิดในเรื่องตรงนี้ว่าเลิกไม่ได้จนกว่าเราจะตายจากกัน เพราะฝรั่งอ่ะมันรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งมันได้หมายเลขโซเชียลแกไปก็คือมันถ่ายก๊อปปี้ไว้เลยอ่ะทุกคนเออถ้าเกิดว่าแกเลิกกับมันหรือหนีมันไปอย่างเงี้ยมันสามารถเอาเครดิตของผู้หญิงอ่ะเพราะว่าเครดิตของผู้หญิงมันยังดีอยู่แล้วใช่ไหมเออเพราะว่าในการเสียภาษีของเขาทุกปี เนาะในการบินเข้าบินออกอย่างเงี้ยเออ ผู้ชายสามารถที่จะเอาไปกู้หนี้ยืมสินได้ไงเออแล้วตอนเนี้ยก็เป็นหนี้เครดิตอยู่อยู่ในเมืองนี้อยู่นะผู้ชายอ่ะ ก็ ไม่จ่ายนะคะไม่จ่ายก็คือหนีก็คือปิด account หนีอย่างเงี้ย พี่เขาฝากมาบอกว่า ถ้าสายฝอนะจะคุยกับผู้ชายขอให้คุณพิจารณาเขาให้ดีๆ ขอให้คุณถามไถ่เขาในเรื่องภาษี เรื่อง ตรงเนี้ยที่คุณมาแล้วคุณจะไม่เจอเขา fuck around คุณคุณจะไม่เจอเขา fuck up your life แบบนี้นะคะเออเขาฝากมาเนาะอ่าบอกให้โรสมาเล่ามาแชร์ เราก็ถึงได้มีเวลามาเล่ามาแชร์ในส่วนตรงนี้นะคะ อืม ไม่ไม่ใช่แค่ ตัวเขานะคะที่ fuck around เนาะผู้ชาย เมียเก่าเขาก็ fuck around เหมือนกันนะคะเออพี่ผู้หญิงเขาก็ เห็นแล้วเขาก็ต้องทนน่ะนะ คือ ถ้าใครไม่มาอยู่ในจุดเนี้ย คุณไม่มีทางเข้าใจเลยว่า ทำไมคุณไม่เลิก คุณไม่เลิก คุณไม่เลิกนะ เพราะว่าผู้ชายอ่ะ มันมันมันรู้เกม มันสามารถทำให้จบเกมเมื่อไหร่ก็ได้นะ เมื่อคุณแต่งงานกับเขาไปแล้วอ่ะ คุณจะต้องไปขึ้นศาล คุณจะต้องไปคุยนู่นนี่นั่นนะ แล้วผู้ผู้หญิงอ่ะน้ำท่วมปากเลยทุกคน นะ เพราะว่าในการส่งเงินกลับไทยมีแต่ชื่อผู้ชายไง ไม่มีชื่อแก เออ ถ้ามันมีชื่อแก มันก็ยังพอจะพูดได้ใช่ไหม มันก็มีเงินส่วนของฉันที่ส่งไปในการซื้อที่ซื้อรถนู่นนี่นั่น มันมีแต่ของผู้ชายไง เออ มันมีแต่ชื่อผู้ชาย มันก็พูดยาก มันก็พูดลำบาก คือแกเลิกกับผู้ชายคนเนี้ย ชีวิตแกเป็นศูนย์น่ะ เข้าใจไหมทุกคนนะ เออ แกก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์สายฝอหรือเมียฝรั่งบางคนที่ หยิบขายของออนไลน์ ที่คุณไม่ได้เข้าไปพ่วงในการเสียภาษี พอรัฐบาลตรวจสอบย้อนหลัง โซเชียลตรวจสอบย้อนหลัง นะ คุณมีการขายมีรายได้นู่นนี่นั่น แต่คุณไม่จ่ายภาษี คุณเล่นปิด account หนีไปดื้อๆ ย้อนหลังเจ็บนะทุกคน พี่เขาน่ะ เออสามีพี่เขารับมาคนละครึ่งกับเมียเก่าเขานะ คนละสามหมื่น รับมาจ่ายผ่อนกันอย่างเงี้ย นะ เมื่อไหร่จะหมด แล้วตัวเขาเนี่ยก็คือบ่นว่า เขาจะไม่อยู่ในนี้แล้ว คือเขาจะหนีอ่ะ หนีไปอยู่ไทย ตอนนี้เขาก็บินกลับไปไทยนะ เออ เขาบินกลับไปไทยนะทุกคน เขาจะไม่อยู่ เขาจะหนีในการผ่อนเสียภาษี ตรงเนี้ย เขาก็ผ่อนมาได้หลายเดือนแล้วแหละ แต่ว่าเดือนละไม่ถึงสองร้อยเหรียญอะทุกคนนะ คือเขาหนีอะ เขา เขาไม่อยู่อะ เออ แบบประมาณนี้ คือเขามีลู่ทางหนี เขาก็จะหนี แล้วเงินที่เขาขายบ้านได้ในส่วนครึ่งหนึ่งที่มันเป็นของเขาอะ เขาก็จะหอบหนีไปด้วย นะ เห็นพี่เขาเล่าให้ฟัง ก็ถามว่าตัวพี่อะ พี่แกบอกว่าแกก็ต้องกลับมาไง ก็ต้องกลับมาอยู่ตรงที่เดิม เพราะว่ามีร้านขายของ เออ ก็ต้องมารับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง ก็เลยบอกต้องมารับใช้จ่ายหนี้ แกบอกว่าถ้าแกกลับมาผัวแกก็ต้องกลับมา เออ มันไม่สามารถไปอยู่คนเดียวได้หรอกทางประเทศไทย ตรงนี้ถ้ามันไปอยู่คนเดียว พี่ก็ไม่รับผิดชอบ พี่ก็จะบอกทางหลวงว่ามันหนีไปอยู่ประเทศไทย มันให้ฉันมารับอยู่คนเดียว นู่นนี่นั่น มันก็เจ็บฟาดหนักกว่าตรงนี้อีกไง เออ แล้วผู้ชายนี้คือกลับเข้ามาคือโดนล็อกตัวเลยนะทุกคน แกก็อยากฝากไว้ว่าให้ดูให้ดีนะ ให้คุยให้ดี นะ จะทำอะไรก็แล้วแต่จะขายของออนไลน์จะขายอะไรก็แล้วแต่อยู่ในอเมริกา ขอให้ซื่อสัตย์ขอให้เสียภาษี อย่าหนีเขา เพราะว่า จะโดนเหมือนเขา ตอนนี้เขาเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้แบบ มีหน้าที่การงานที่เป็นหลักอะ่ะ มีคนมานวดก็คือนวดบ้างไม่นวดบ้างอย่างเงี้ย แล้วขายของอที่ร้านขายของมือสองขายของได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าไม่ขนของออกไปตลาดแล้วพี่เขาก็ขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องรอให้แต่ผัวขับใช่ไหมเออแล้วภาษาพี่เขาก็ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ออกไปขายของตลาด ก็ไม่มีลูกค้าซื้อ ก็ไม่มีลูกค้าตามมาซื้อของที่บ้าน ตัวเนี้ยทุกคน พี่เขาไม่ได้อยู่ในแหล่งที่แบบว่าที่ popular เนาะ เออ ที่พอลูกค้าจะสามารถมองเห็นขับรถผ่านแล้วมองเห็นอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือปัญหาของเขาที่เขาเจออยู่ในตอนนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก็ตรงเนี้ยแหละทุกคน นะแล้วพี่เขาก็มาเล่าให้เราฟังมาระบายให้เราฟัง พี่เขาก็ได้แค่ระบายอะถามว่าหนี้มันลดลงไหมหนี้มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนเขาก็ได้แค่ระบายนะคะเพื่อให้เขาได้แบบว่าปลดปล่อยมันออกได้มีไอเดียได้มีการแก้ไขนู่นนี่นั่นนะคือตรงเนี้ยเราได้ฟังแล้วเราก็หดหู่นะ เออทั้งที่เราแบบทำของเรามาดีตลอดจ่ายภาษีของเรามาตลอด มาแบบ ภาษีย้อนหลังของสามี ภาษีย้อนหลังของเมียเก่า แล้วแบบภาษีที่หักกันออกมากันคนละครึ่ง ผู้ชายยังแบบต้องมารับ ต้องมาเอาเงินแกไปผ่อนไปจ่ายอย่างเงี้ย คือเงินที่ทำมาเงินที่ขายของมาต้องเอาเงินไปผ่อนไปจ่าย แม้กระทั่งเงินที่แกได้จากค่านงค่านวดมาขายของมา แกยังต้องมาซื้อให้ผู้ชายกินอย่างเงี้ย เออ แล้วแบบเงินที่เหลือขายของมาซื้อของขายของมาแล้วก็เอาไปซื้อของต่อ เออ แล้วก็เอาไปผ่อนค่าเช่าร้านอย่างเงี้ย คือมันหลายอย่างนะทุกคน นะ เราเห็นแล้วแบบ เราก็เหนื่อยแทนนะคะ เราก็ยังโชคดีหนึ่งคือแบบ เราไม่ต้องออกไปทำงานเหมือนพี่เขา เออ เราได้เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แกก็ได้แต่บอกว่าหนูน่ะวาสนาดี หนูมีลูก หนูได้อยู่บ้าน ผัวไม่ให้ออกไปทำงานพี่เนี่ย ไม่ออกไปก็ไม่ได้ ผัวต้องลากออกไป แม้กระทั่งวันหยุดต้องไปหาซื้อของแล้วเอามาขายใหม่ คือเงินไม่มีที่จะเก็บเงินออกตลอดอย่างเงี้ย เออ นะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะคะ ขอบคุณทุก การติดตามทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะคะ ถ้าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ยังไงนะคะ ถ้าคนรอบข้างของคุณกำลังคุยอยู่กับสายฝออยู่ก็ฝากแชร์ให้เขาด้วยนะคะ เผื่อมันจะเป็นอะไรให้เขาคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อจะได้ศึกษาผู้ชายให้มากกว่านี้ เพราะว่าพี่เขาเนี่ย ศึกษาผู้ชายเยอะอยู่นะ สามปีสี่ปีแกบอกเกือบห้าปีนะแกกว่าแกจะได้มาแต่งงานอยู่ในอเมริกาเนี้ย แกเห็นใจว่าผู้ชายอ่ะเออ มันไปทะเลาะกับเขามาแล้วมันต้องนั่งรถเข็นเหมือนคนพิการอย่างเงี้ยเออแกเห็นใจตรงนี้ แกก็เลยแบบทำวีแต่งมาเออเพื่อมาดูแลผู้ชายนู่นนี่นั่นความคิดของพี่เขาอ่ะคือเมตตากรุณา อบอ้อมอารีแต่ความคิดของผู้ชายอ่ะมันชั่วไงเออมันปิดบังมันไม่บอกอะไรผู้หญิงสักอย่างพอมาอยู่ที่นี้แล้วคือเห็นทุกอย่างเห็นทุกอย่างที่มันทำนะเจ็บใจนะทุกคนที่เห็นผัวตัวเองเนี่ยวิดีโอคอลเซ็กกับผู้หญิงคนอื่น ชักว่าวจนเสร็จจนมีเซ็กอะไรเสร็จสรรพ คือมันเจ็บใจนะเออพี่เขาเนี่ยคือพี่เขา เห็นว่าแบบสงสัยมานานแล้วคือแบบถึงบางอ้อไงแล้วพี่เขาก็มาอยู่นี่หลายปีแล้วจนได้ถือแบบบัตรเขียว เอ่อสิบปี เอ่อรู้สึกว่าจะจะอยู่ที่นี่น่าจะห้าหกปีแล้วนะเออที่เขามาเห็นอย่างนี้แล้วเขาแบบคือเขาเพิ่งจะมาเห็นในปีนี้แหละเห็นพฤติกรรมของผู้ชายในปีนี้แหละที่ทำนะแกก็เลย ถึงบางอ้อไง อ่าตรงเนี้ยแหละมันเจ็บใจนะทุกคนที่ผู้ชายทำแบบเนี้ยนะ ที่คำว่า ขึ้นชื่อว่าผัวตัวเองแล้วเขามาทำแบบนี้นะเอ่อแต่พี่เขาทำไม่ได้นะ ผู้ชายนะทำได้ คิดเอาการเห็นแก่ตัวของผู้ชายนะตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามบ๊ายบายจ้า